Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกม dargonball นะครับ แต่เป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ภาพอย่างสวยนะครับ แต่ไม่น่าเป็น Idle อาร์ พี จี นะ น่าจะเป็น Turn Based นะ แต่ภาพสวยจริงครับ ออร่า ยู อาร์ เนี่ยโคตรสวยนะครับ ดูครับโห ฝึกการเล่น skill ดู ก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมเล่นชาแมนคิงไปนะครับคล้ายๆกันเลยครับ ส่วนส่วนเกมนี้สามารถโหลดได้ที่แอป แอปสีฟ้าแอป Q นะครับ Q Q O O นะครับ ไปโหลดได้ใน App Store App Store มีไหมนะ ไม่น่าจะมีนะไปดู Google ดีกว่า โอ้โห ภาพสวยจริงนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นของ เวียดนามเป็นของญี่ปุ่นเป็นของเกาหลีนะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า อันนี้ก็สอนวิธีการเล่นนะครับ ก็เป็น Idle อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ ตีเองครับ แล้วก็พอเกตถ้าไม่ตายเต็มก็จะใช้ท่าไม่ตายนะ นี่ครับ ตึ๊ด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 โกคูนะครับ ผมพูดโกคูดีกว่า ไม่ใช่โงกุลครับใช้โกคูครับ ก็ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ อ้าว มาแล้วเหรอ ตื้อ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 บูมา ตอนยังสาวยังสวยครับ ตื้อตื้อตื้อ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก แจกร้อย ใบเหรอ ตึ้ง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 จ้า จ้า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  ผมก็ลืมฟังเสียงแล้ว เสียงภาคญี่ปุ่นหรือเปล่า อือหือ มีปลูกผักอีก อ่าได้แล้วครับตอนนี้ได้ยี่สิบเอง ไว้สามร้อย อ่า ไหนครับ ให้กดเอาเงินนะครับทุกวัน อันนี้คืออะไร ห้าสิบ แจกของ นี่แจกจีเรนนะครับ ถ้าจีเรนหากากเลยนะ ไหนอ่ะ อ๋อได้หนึ่งอันไม่กล้าเปิดครับกลัวไม่ได้ตัวดี ป๊าดวิวห้าสิบแล้ว ผมจะทันไหมเนี่ย ป๊าดเซิร์ฟที่สามร้อยแล้ว คนเล่นเยอะเกิน โอ้โห ผมเคยเล่นเวอร์ชันหนึ่งนะ ไม่น่าใช่ภาคนี้นะ ของเวียดนามอ่ะ โอ้โหกว่าจะเก็บครบ ผมอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย ร้อยยี่สิบสี่เหรอ แก้ภาษาตรงไหนแล้วเนี่ย นี่เหรอ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย เฮ้ย เอสโตบู มันไม่ได้เขียนว่า ยู อาร์ มันเขียนตัวอะไรก็ไม่รู้ เควสเหรอ เอ้า อ๋อ พันสามน่าจะได้ เอาผมหาไม่เจอ ตรงไหนปรับเสียงปรับแล้วนะ อ๋อ ไม่เอาเลย โอ้เปลี่ยนไม่ได้นะครับตรงแล้ว ต่อเลยแล้วกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ต่อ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  ก็ เหมือนทุกเกมนะครับก็ ใส่ เครื่องแต่งกายนะครับ ผ่านด่านสองหกก่อนนะครับค่อยคูณสองได้ตีเร็วขึ้น จะข้ามก็ต้องผ่านด่านสิบก่อน น่าจะลิขสิทธิ์ถูกต้องครับดูแล้ว น่าจะเป็นเกมเถื่อน โอ้ไปไกลเลย บูโดไก่ ตึ๊ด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  อ๋อสกุลินมาใหม่ เดี๋ยวลองไปเปิดดูก่อนนะได้ไหม เจ้ามังกร อ่ะไม่พอเหรอ ขาดเท่าไหร่ เยอะเลย อี โอ้ แจกอะไรไม่รู้ ตัวเพิ่มเร็วหรือเปล่า ห้าสิบแปดเลยทันไหมเนี่ย ว่าอัพตอนนี้โงกุลก็ ตัว อาร์ ไม่อยากอัพนะ โอ้โหเยอะเกิน นี่นี่ยี่ห้าไอ้สามหกเลยเรื่อง เราต้องมีคนอัดเติมแน่นอนเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ PPAG Official ครับไปต่อกันเลยครับให้มาได้สองพันเจ็ด ไม่ถึงนะ ใช่ อัพอีกเหรอ อ๋อกด เอ พี เค นี่ผมนึกว่าอะไร นี่คืออะไรเนี่ย ต้องเติมหมดจะได้ ไปต่อครับ โอ้เกือบตาย ได้คูริลินมานะครับ ตุ๊ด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  เออเขาเยอะเลือดเยอะกว่าเราอะ จดหมายไม่มีแจกเลย นั่น อืมมีประโยชน์เหมือนกันนะคุณ ไหนผมดูสิมีอะไรแจก แจกแจกมา แจกแค่นี้อย่าแจกเลย ซ่อนจดหมายไม่มี อะไรเนี่ย ไม่มี นี่ได้รอยเพลิงนะครับ เออเก็บนี้เนี่ย ได้ขึ้นสองพันเจ็ดเลย ไปไง เอ้าใส่อุปกรณ์ไง ฮะ เอา เริ่มจะงงกับลูกเล่นมาแล้วครับ <laughs> ไปต่อครับอีก โอ้เจ็ดร้อยนะ ตัวก็น้อยกว่า อ๋อ ไม่ได้ไม่อัพตัวนั้นเลย ทำไมตัวมันแจก อ้าวคิดยังไง ให้ไหม ไม่ให้ครับ <laughs> ถ้ามันขึ้นแบบนี้อ่ะ ไม่ได้ของฟรีด้วยดิเสียดิ Oh my god Oh my goodness ไหนดิ นี่ละ ได้จนเบื่อไง เฮ้ย ลุยต่อดีกว่า อ่า บอสอีก ได้เลย มีครบห้าก็ได้สิบอันโอเคโอเคไปไป เดี๋ยว ใส่ของอัพ มันอ่อนเกิน เลื่อนขั้นได้ไหม เลื่อนขั้นเขาจะเป็นอะไรวะ เอ้ยบวกคูณสามอุ้ยคูณสามเลยเหรอ โอเคครับจะไม่เสียเวลา อืม ตายง่ายเกินของคุณ อะไรอ่ะ ฮะ แล้ว แค่นี้ เฮ้ยซื้อดีครับ แฮ่แฮ่แฮ่ได้แล้วไปกันเลย อุ้ย อี ตัวกาก ท่านเจ้าอะไรเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน อืม เสียดาย <laughs> เสียดาย เสียดาย อันแรก ไม่ได้ฟรีเซอร์ ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเกลือจังเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ได้แล้วยังไง อ๋อ เข้าใจแล้ว ไหนดูเรทดิ เรทไม่ไม่เห็นขึ้นเลยเลย อ๋อต้องขึ้น บี สองไม่ได้เนาะ เรทไม่ขึ้นครับ อ๋อนี่ไง คุณนะ ตัวเท่ๆมีตั้งเยอะ โอ้โห นะ เอ้ยตัวนี้มา โอ้โหเวจิต้า เวจิโต้ ฟรีเซอร์ยังดี ไอ้ท่านท่านเทพเจ้ามันศูนย์จุดเท่าไหร่ อือหือศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ เทพศูนย์จุดห้าโอ้ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ